สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงแบงค์20 บาทแบบที่ 11 นะครับ นะมีเลข 19K 999 999 96 ตัวนะฮะ ข้างหน้ามี 19 นะครับ ปัจจุบันเนี่ยราคา เท่าที่มีการโพสต์นะครับ นะก็ต้อง นะยกให้เป็นเครดิตของขายดีนะครับพอเขา โพสต์นะ อยู่ที่ราคา นะ ประมาณ 14,000 บาทนะ อาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับการต่อรอง นะแต่เราก็จะเห็นว่านะ การที่เราจะได้ธนบัตรแบบนี้มาเนี่ยรู้สึกว่ายังจะเป็นชนิด นะรูปแบบที่ยังค่อนข้างใหม่นะครับ นะเพราะฉะนั้นนะ มันคงไม่ได้บังเอิญนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีการลงทุน นะหรือต้องมีความรู้หรือผู้ที่เกี่ยวข้อง นะครับ นะ ถึงจะได้นะแหนบนี้แล้วก็เอาใบนี้มาเนี่ย นะ ดีนะครับ ชุดนี้ยังไม่ใช่ 99K 999999 นะครับไอ้อย่างนั้น ไม่ใช่ เฉียดแสนนะหรือหลักหมื่นนะครับนะจะเป็นเฉียดล้านนะครับเพราะว่าหายาก นะครับ นะ เพราะฉะนั้นนะ การลงทุนนะหรือว่ามีจำนวนมากเข้านำมาคัดมันจะมีโอกาสสูง อาจจะไม่ใช่บอกว่าต้องเป็น นะ9ทั้ง6ตัวหรือมี99ด้วยนะ อาจจะ9ตองก็ใช้ได้แล้วนะครับ ถ้าบอกราคาหลักพันบางคนโอ้โห น้อยไป ไม่น้อยหรอกครับ นะไม่น้อยนะเพราะว่าบางทีคุณซื้อมาเป็นแหนบเนี่ยตัว9ตัวอื่นก็ยังมี นะครับ วันเกิดแหนบนั้นโชคดีคุณได้เริ่มตั้งแต่ สมมุตินะฮะ95ตัวแล้วข้างหลังเป็น1 2 3 4 5ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ราคา นะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนนะการลงทุน มันไม่ใช่บอกว่าลงทุนอะไรแล้วมันจะกำไร เลอเลิศทั้งหมดนะแต่ถ้าคุณบอกว่ากำไรถึง นะจาก20 บาทเนี่ย ได้ 1,500 บาทคุณลองหารดูสิครับ มันกี่เท่าตัว นะครับนะมหาศาลเลย นะเพราะฉะนั้นนะ การลงทุนแต่ละครั้งในเรื่อง นะ ธนบัตรไม่ได้หมายว่าน้อยนะครับหลายหลายท่านก็ ไม่ได้มีแบบเดียวมีตั้งหลายแบบนะครับเพราะฉะนั้น นะครับ จะขอแนะนำยังไงก็ตามแต่ก็คือว่าขอให้ท่านไปแลกแบ๊งค์ใหม่มาเพราะว่ามูลค่าของมันเนี่ย จะสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีใครกล้าตำหนิติติงเพื่อที่จะต่อรองราคามากนักว่ามันไม่ดีมันยับมันอะไรนะครับ นี่แหละครับคือข้อดีของ ธนบัตรที่เป็น UNC หรือไม่ผ่านการใช้งานมาเลยนะครับถ้าเกิดเจอเลขอย่างนี้ นะแล้วเป็นแบบเลี่ยมเลยนะครับโนสุดยอดนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ